สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรา กำลังมารอขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปเกียวโต และต่อจากเกียวโตเราก็จะไป Biwako Ski Resort นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีโอซาก้าแล้วค่ะกำลังรอรถ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ นี่ข้างนี้ค่ะ สี่ห้า เอ ซี ว้าว น่ารักมาก นี่ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟ HARUKA คิตตี้ จริงๆขบวนนี้มาจากสนามบินนะคะ แต่ว่าเรามาขึ้นที่สถานีโอซาก้าเพื่อที่จะไปลงที่เกียวโต น่ารักมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่จะมา ขึ้นรถ HARUKA อันนี้นะคะ ที่จะไปเกียวโตเนาะ แล้วถ้ามาจากสถานีอื่นๆที่อยู่ในโอซาก้านะคะ อย่างเราเนี่ยมาจากไดโคคุโชเนาะ เราก็มาลงที่อุเมดะ แล้วก็เดินจากอุเมดะมาที่สถานีโอซาก้านะคะ จะบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยค่ะที่ขึ้นเนี่ย เดินไกลมาก จากสถานีอุเมดะที่จะมาขึ้นรถ HARUKA เนี่ยนะคะ เดินมาตามฟลอร์ F นะคะ ทาง F เนาะ ไกลมาก ขอให้เผื่อเวลาด้วยนะคะ เผื่อเวลาในการเดินข้ามจากอุเมดะ มายังที่จะขึ้นรถ HARUKA นี้นะคะ เหนื่อยมาก เมื่อกี้วิ่งมา หมดแรงเลยค่ะ
คือเหลือเวลาแปดนาทีแล้วต้องวิ่งมาแล้วมาถึงตรงนี้ก็เหลืออีกสองนาทีคือฉิวเฉียดมาก
ใช่ เกือบไม่ทันแล้ว โอเคค่ะ ว้าว ที่สถานีนะคะ สวยมาก นี่ เอ๊ะ เปลี่ยนรถกันอีกแล้วนะคะ ก็ไปถึงเกียวโตใช่ไหมคะ ก็ เปลี่ยน รถอีกคันหนึ่งเพื่อที่จะไปลงชิกะ station นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทาง
สลิง ที่พาเราขึ้นมา
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่บนบัสนะคะที่จะไป Biwako Ropeway นะคะ ก็ขึ้นบัสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนั่งบัสต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ซื้อบัตรมาแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ สามพันห้าร้อย เยน เด็ก
พันห้า
พันห้าร้อย เยนนะคะ
ไปกลับขึ้นลง
อ่า อันนี้เป็นตั๋วขึ้นลงเนาะตอนนี้
ไม่รวมค่าสกีไม่รวมค่าเช่าอะไร
อ๋อใช่ โอเค ตอนนี้เราเข้าแถวเพื่อที่จะขึ้นโรปเวย์นะคะ
した味わいを体験いただけます。配布場所、配布時間は、アクティビティ受付でお昼じゅうにじより営業。レストランのご案内です。右手には琵琶湖テラスがございます。どうぞご利用ください。
อุ้ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างคือ
น่ากลัว หนาวไปหมดเลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนเรามาเจอหิมะค่ะ เห็นไหม เห็นหิมะไหม ดูดิเจอหิมะตกแล้ว เย้
Yes.
เย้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  เนี่ย เห็นชัดเห็นชัดเห็นชัด ว้าวหิมะตกทุกคน เย้ เออ เราเจอหิมะค่ะ เอ้ ว้าว โอ้เย็นมาก หัวยุ่งมาก วิวห้องทานข้าว หิมะตก
โยนใส่กันโยนใส่มา
เลย ว้าว ใช่ เฮ้ ดูสิ
เฮ้ย โอ้ โคตรเหมาะ โคตรดีเลย
ใส่หมวกหน่อยลูก
เอ้า
ตกเป็นฝนตกเลยจ้ะ
มามามาดูนี่ดูนี่
อ่ะเดี๋ยวได้ snowman ของน้องล่ะของน้องล่ะ เออ โอ้ยกลมดิกเลย ไหนคะ อ่า น่ารัก นี่ daddy ขึ้นไปเล่นนะคะ กำลัง ขึ้นรางเลื่อนไป อ่า daddy กำลังจะเล่นแล้ว มาแล้ว หนูต้องจับเชือกไว้ไหมอ่ะ โอ้ย ไม่มือเลย
โอ้ยนุ่มจริง แม่ไม่เล่นเหรอ แล้วลองขึ้นไปดูไหมแม่ว่ามันขนาดไหนอะ
เอ๊ะ
คนนี้ก็แพ้กันดีก็สภาพนี้ ใครจะทับใครแค่นั้นแหละ
อย่าทับน้องก็แล้วกัน เอ็นหลังไปเยอะๆ เย้เบรกเดี๋ยวนี้เบรก กลับกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ ก็อยู่ในรถบัส ต้องมองตรงไหน <laughs> ใช้มือถือถ่าย เอ่อ อยู่ในรถบัสแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สถานีชิกะ station นะคะ แล้วก็นั่งรถไฟกลับไปที่เมืองเกียวโตเนาะ ก็ค่าบัสนะคะ จากสถานีชิกะมาที่ Biwako-Valley bus stop ก็ผู้ใหญ่ สามร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ เด็ก สองร้อย เยน ก็คือนี่เป็นราคาของเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ทีหลัง หลายๆปี ราคาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเช็คราคาดูกันอีกทีเนาะ กลับมาถึงโอซาก้าแล้วนะคะ ก็ตรงมาที่สถานีนัมบะเลย เพื่อที่จะมาหาอะไรกินกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ที่นั่งแบบ ที่นั่งเป็นล็อกๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น นี่นะคะ ก็มีของทอด ต่างๆ สิ่งที่เรียกเราเข้ามาในร้านก็คือจะมีพวกอาหารแบบ big size นะคะ
อันนี้คือน่าจะได้เยอะมาก
ไซส์ใหญ่ๆ เนี่ยดูสิ อ่ะ อย่างทาโกะ
แบบเป็นลูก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 
เนี่ย
เขาเป็นโซเอาอะไรเงี้ย
ใครที่แบบชอบ กินเยอะๆนะคะ
อันนี้โซเอา
เนี่ย ยากิโซบะพันห้า
อันนี้น้องโซเอาไปแล้ว
ถูกมาก อันนี้พี่เคนสั่งอันนี้ไป เป็นซูชิ
อันนี้คือแบบ
แบบไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นข้าวปั้นไซส์ใหญ่ๆ ก็มีซาซิมินะคะ นี่อาหารเป็นจานก็มี นี่ แม่สั่งปลานะคะ แล้วก็ทาโกะอันเล็ก นี่
อันนี้
น้องสั่งอุด้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง เมนูน้องมาแล้วค่ะ เป็นอุด้งนะคะ ชามใหญ่มาก
แบบ
เบลเลอร์เลย
มือหนูยังเข้าไปไม่ได้
นะคะ แล้วก็ทาโกะของเราไซส์จิ๋ว นึกว่ามันจะเอาเอามา อร่อยไหมคะ
หิวมากค่ะ
ชิมทาโกะกัน
อร่อยมาก อร่อย
โอ้ย
อร่อยมาก
ทาโก ยากิ
อุ้ย อืม อร่อย อืมอร่อย
texture เป็นไง
นุ่ม
กรอบนอกนุ่มในปะ
กำลัง ไม่กรอบแต่นุ่มทั้งชิ้น
เหรอ
อร่อย
ของโอซาก้าเป็นอย่างนี้
อืม
ดีครับดี
เมนูอ่าพี่เคนมาแล้วนะคะ ดูไซส์ เทียบกับมือ แม่ โอ้โห my god โอ้โห
ลืมขอช้อน
นี่คือปลาย่างนะคะ มาแล้ว โอ้นี่ ชิ้นใหญ่อยู่ โอเค
ให้เรื่องหน่อย
เอาเลย ชอบอันไหนก็หยอดอันนั้น อันนี้ก็น่ารัก
ไม่แต่อันนี้ก็สวยนะสี่ร้อยเยน
ใช่
นี้ก็น่ารัก
ไอ้ข้างล่างนั่นนะมีจานด้วยอ่ะ ใช่ปะ
ไม่เอาอันนี้ไหม
อ๋อ ที่เกาะที่เกาะดินสอ
อ๋อรู้แล้วเอาอันนี้ก็ได้ ห้อยได้ ห้อยได้
อืม
ไปดูพวกเราป่ะ
อืม ไม่รู้ไปดูไหมล่ะ ไปดูก็ได้
สามร้อยเยน ให้ทายได้น้องไหน
กระชับปองลูกแรก
ให้ทายได้น้องไหน
ไม่รู้
แถวนี้
อ๋อแถวนี้สีดำ
ไม่ใช่
สีขาวคู่
เย้
เอ๊ะได้สองตัวเลย น่ารัก
เขาให้แกะระวังไว้ อืม
ย่างมาแล้วนะคะ